ทำอะไรอะบีม
อ๋อ ฉันเห็นเสื้อเธอมันเลอะอ่ะ ก็เลยเช็ดให้
อ๋อขอบใจนะ
แล้วเมื่อไหร่แฟนเธอจะมา รอนานแล้วนะ ร้อนก็ร้อนอ่ะ
นั่นไงมาแล้ว
รอนานไหมครับ
ไม่นานหรอกเออเน็ตนี่บีมเพื่อนเราเอง เออบีมนี่เน็ตนะแฟนเราที่จะพามารู้จักวันนี้
ยินดีที่รู้จักนะครับ คุณบีม อืม เราอายุเท่ากันใช่ไหมอะจะได้ไม่ต้องพูดทางการมาก
ใช่ค่ะ ออย แกนี่โชคดีเนาะ มีแฟนหล่อแถมแต่งตัวดีอีกด้วย
แหมแกก็ชมแฟนฉันเกินไป
แกไปหามาจากไหนอ่ะ ฉันชักจะถูกใจแล้วสิ
ฮะ
อุ้ย ล้อเล่นจ้า
เราเข้าข้างในกันดีกว่านะครับ ออย ทำไมสายเสื้อในของคุณมันขาดอะ
จริงเหรอ หุยมันขาดได้ยังไงอะเขาไม่รู้ตัวเลยอะ
ตอนเช็ดให้เมื่อกี้ ฉันเห็นว่ามันยังไม่ขาดนะ
ทำยังไงดีอะเนี่ยเออฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ตามสบายเลยครับ
เนททำไมคุณถึงคบกับออยเหรอคะ
อืม ก็ออยเขาทั้งน่ารัก นิสัยดี แล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่ายอะครับ
ฉันก็เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ ลองดูไหมคะ
เข้านี่ หมายถึงเข้าแบบไหนล่ะครับ
แหม คุณก็น่าจะรู้ ฉันเป็นผู้หญิงจะให้พูดไปมันก็ออกจะ
ผมล้อเล่นนะครับ
เนทออยเขานิสัยไม่ค่อยดีนะคะ สมัยเรียนอ่ะเขาลือกันให้ทั่วว่าออยอ่ะมีเสี่ยเลี้ยงจนเรียนจบ
จริงเหรอครับ ทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
แล้วเขาจะบอกให้คุณรู้ทำไมอะคะ
ถึงว่าล่ะ สมัยเรียนออยมีของแบรนด์เนมใช้ ทั้งที่ฐานะบ้านก็ปานกลาง
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ฉันคิดว่าออยกำลังสร้างภาพอยู่
คุยอะไรกันอยู่เหรอคะ
เน็ตเขาถามเรื่องแกตอนมหาลัยอะ แต่ฉันไม่ได้เล่าอะไรเลยนะ
พวกเรากลับกันดีกว่านะครับ
เน็ต เน็ต บีม แกไปเล่าอะไรให้เน็ตฟังอ่ะ
ฉันเปล่านะ นั่นแกเห็นฉันเป็นคนแบบไหนกันแน่อะ ฉันจะต้องแย่งแฟนแกมาให้ได้
เอ้ย บีม นี่คุณมาอยู่ในบ้านผมได้ไงอ่ะ
ออยไม่ได้บอกแกหรอ ว่าเราจะมานอนค้างที่บ้านแกสองวันอะ
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
เนทฉันรู้ว่าแกชอบฉัน ออยมันอ้วน หุ่นไม่ดีแบบฉันหรอก ก็กล้าหน่อยดิ ออยยังไม่กลับบ้านไม่ใช่หรอ
เอางั้นเหรอ
ที่แท้ก็เล่นชู้กันนี่เอง
ปล่อยเรานะเนท ออย เนทลวนลามเราอ่ะ
ฮะลวนลาม
นี่ออยไปคบกับผู้ชายแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
บีม มึงหยุด ผัวกูจับทางได้ตั้งแต่แรกแล้ว กูไม่น่าพาเน็ตมันรู้จักกับคนอย่างมึงเลย
เพื่อนคนเนี้ยคุณเลิกคบอะนะ จ้องแต่จะกินผมโคตรน่ากลัวเลย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ